สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับน้องป๊อบอยู่ที่ฟาร์มงัวพ่อสานนะคะ อยู่พิกัดอยู่ที่บ้านนาเรียงตำบลนางามอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ มื้อนี้น้องป๊อบก็สิมาถามราคางัว เพิ่นนะคะ ว่าเพิ่นสิขายจั่งใดเนาะค่ะ ได้ยินแต่ว่าเพิ่นสิขายนะคะ ตัวนี้อั่นท้องว่างบ่ค่ะพ่อ
2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่าแล้วพ่อสมหยังไว้ค่ะ
สม68ครับ
KF68 เนาะค่ะ โอ้พาลูกมาจากโตแล้วค่ะพ่อ
ท้องสามครับตัวนี้ท้อง
ท้องสาม ค่าอยู่นี่เนาะ
สาม
อ๋อ ลูกมันแยกออกไปเบิดแล้วบ่คะพ่อ
เบิดเลย
อ๋อค่ะ ลูกแยกขายออกไปหมดแล้วนะคะ ท้องสามอยู่ใน ท้องผ่านแล้วเนาะพ่อเนาะ รับประกันท้องนะคะ นมซีเนาะค่ะพ่อ
สาวเบิ่งได้สาวเบิ่งได้
อ๋อ
บ่มั่นใจสาวเบิ่ง
รับประกันตำหนิเนาะพ่อเนาะ ขาถกขาถอน รับประกันเบิด นี่ค่ะพี่น้อง สีแดงดีอยู่นะคะ ขอบหูดำแข้งขาดำเด้อ ผุน สูงประมาณเท่าไหร่พ่อ
บ่ได้
150บวกป่ะค่ะ
50 บวก
โดยประมาณเนาะ สูง150บวกโดยประมาณนะคะ แต่ว่าสูงอยู่ค่ะพี่น้องพุ่น
โอ้ตามผมก็160ผมก็50ผม
เนาะ150บวกได้เนาะค่ะ พุ่นพี่น้องเครื่องดำเด้อ หางยาวลามดีค่ะ นมซีนะคะ เบิ่งเอาค่ะพี่น้องมักบ่ค่ะ สนใจบ่พ่ออยากได้ค่าตัวเท่าใดน้อค่ะ
เพิ่นห้องไว้ที่70 70ครับ70
75บ่ค่ะพ่อต่อรองได้บ่ค่ะราคานี่
ต่อรองได้ครับต่อรอง
ต่อรองได้นะคะ
หากสนใจต่อรองได้
ค่ะ พูนพี่น้องลำโตยาวดีเด้อค่ะ
ไง
ใหญ่โครงสร้างใหญ่สูงน้ำเลี้ยงก็ดีเนาะพ่อเนาะ โอ้ งามค่ะ ผู้ใดกำลังหางัวโครงสร้างใหญ่ๆอยู่นะคะซื้อตัวหนึ่งได้สองตัวเลยพี่น้อง มาเบิ่งเอาได้นะคะ อยู่ที่ฟาร์ม พิกัดฟาร์มกะ อยู่บ้านนาเรียงนะคะ ตัวนี้เด้อค่ะนะพ่อ
ตัวนี้
ท้องว่างบ่ค่ะนี่
เพิ่งทับได้ ประมาณ2-3 หมื่นครับภาคโท
อ๋อ
ทับ
เพิ่งทับเนาะ
สีไว้
สมหยังไว้ค่ะพ่อ
ตัวนี้31ครับ
เคฟ31เนาะ
F31
อ๋อโตเขาเองเป็นลูกซี่ว่ายบ่ค่ะ
CY ครับ
อ๋อ
แม่เลือดไอ้มาแม่จากฟาร์มหัวเอฟ
อ๋อ แม่จากฟาร์มงัวเอฟอัน เป็นงัวแม่สาวเนาะพ่อเนาะ
แม่สาวครับแม่สาว
ประมาณจักเดือนจักปีแล้วพ่อนี่
ประมาณ ปี มันเกิดเดือน11นะมันอยู่ชูชีอยู่ประมาณปี8 เดือนครับ
ประมาณปี8 เดือนเนาะค่ะ
8 เดือน9 เดือน
นี่ค่ะพี่น้องแม่สาวเด้องัวประมาณปี8 เดือนสมไว้แล้ว
ทับแล้วทับเขากันแต่ว่า
ค่ะ แต่ว่าบ่รับประกันท้องนะคะ
มือ
เพราะว่าเพึ่งสมไปเนาะค่ะพ่อ
เพิ่งสมไป2-3 มื้อ
ค่ะสมเคฟ31ไว้เด้อค่ะ พี่น้อง รับประกันขาทกขาถอนเนาะพ่อเนาะ รับประกันตำหนิทุกอย่างเนาะค่ะ คือกันนะคะนี่ สีกระแดงดีเด้อพี่น้อง โตเพิ่นเองเป็นลูกCYนะคะ นี่ค่ะ ขอบหูดำดีนะคะ พี่น้อง ช่วงโตกับยาวดีนะคะ พี่อีหลีว่ะว่ามีแต่โตพี่ๆเลยพี่น้อง เครื่องดำเด้อ หางยาวอยู่ค่ะคุณ สูงประมาณ140บวกเลยเนาะค่ะพ่อเนาะเป็นบ่
ประมาณได้ประมาณ
สูงประมาณ140บวกนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ มันอยู่ในขอกเนาะ <laughs> กสิไทย บ่ชัดปานใดนะคะ พี่น้องผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งเอาได้ที่ฟาร์มนะคะ พี่น้อง อันค่าโตเท่าใดคะพ่อ
บ่รู้จักครับเพราะเพิ่นเปิดไปหลายปานใดเพิ่นบ่ผมบ่ฮู้
ค่าโต120,000เนาะค่ะ ต่อรองได้เนาะค่ะพ่อเนาะ คันมักก็มาเบิ่งเอาได้นะคะ มาต่อรองราคาเบิ่งได้อีกเทื่อนึงนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ โตเพิ่นอันตัวนี้เด้อค่ะนะพ่อ
ตัวนี้เพิ่นบ่ขายครับตัวนี้นี่
ตัวนี้บ่ขายนะคะตัวใดอีกคะพ่อ
นี่ตัวนี้กับตัวนี้กับตัวนี้
นี่บ่ ตัวนี้ก็ขาย ตัวนี้จั่งใดนี่พ่อท้องว่างบ่ค่ะ
ก็เซิงพวกก็ผ่านเลยผ่านรอบไปได้ประมาณบ่ทันถึงอาทิตย์ผ่านแต่ว่าผ่านรอบจักสิติดบ่ติด
อ๋อแต่ว่าผ่านรอบแล้ว แต่ว่าบ่รับประกันท้องเนาะ
แม่น
สมหยังไว้ค่ะพ่อ
เซิง สมของ มันเป็นของไอ้งัวตาแอดนะ
เป็นงัวโตบ่ค่ะ
งัวตุ่ม
สมโตไว้เด้อค่ะพี่น้อง อุ้ยหนังดีแฮงตัวนี้
ครับเป็นบามันแท้ของเขาน่ะ
อืม
แต่ตัวนี้มันซื้อมาแพงราคาสูง
อ๋อแต่ซื้อมาก็แพงเนาะตัวเพิ่นเองงัวแม่สาวบ่ค่ะนี่
บัวครับท้องสามกับนี่ท้อง
ผ่านลูกมาจักโตแล้วค่ะ ท้องสามอยู่ในท้องเนาะ อู้พี่น้องเงาหางใหญ่แฮงนะคะพุ่น หางยาวลามดีนะคะ หนังก็ดีเด้อพี่น้องสีนี่บ่ต้องห่วงค่ะพุ่น สีแดงดีคักพี่น้องเอ้ย พี่เนาะน้ำเลี้ยงดีคักค่ะ
เพราะว่าเป็นอย่างหัวมาจากไอ้ฟาร์มเขานะครับตัวนั้น
อ๋อ
แต่ว่าซื้อมาแพงแต่ว่าเป็นว่าปล่อย
โอ้อยากปล่อยหลายปานใดค่ะพ่อนี่ละค่ะ
เพิ่นตั้งราคาอยู่ที่11ครับ
11
ครับ
อุ้ยหนูไปทาย
แต่เพิ่นออกมาขายขาดทุนละตัวนี้แต่ว่าเพิ่นซื้อมาแพง คิดว่ามันจะ
พ่อเอาอันออกมา นี่เด้อพ่อ มันก็ถ่ายบ่เห็นทางนั้นล่ะพ่อ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวออกมาโซ่สวยเนี่ยจักหน่อยนะคะ หัวหลุนธรรมชาติบ่พ่อ เฮ้ยเฮ็ด
มันเป็นม้าแบบนี้เลย
โอ้
ตัวนี้ผมซื้อต่อจากเมียลำไยเลยครับม้าหัวแพงเลย
โอ้พ่อได้ราคาเท่าใดค่ะตัวนี้
ผมได้ยินเพิ่นมาเพิ่นห้องไว้อยู่ราคา10ครับ11
อ๋อ11เด้อพี่น้อง
เพราะว่าเพิ่นซื้อมาแสนกว่าแล้วแต่ว่าเพิ่นขายลูกมันไปแล้ว
โอ้
ลูกเถิก
นมซีเนาะพ่อ
ไปว่าหั่น เขาก็ขึ้นรถไปว่า
อ๋อเพิ่งขายไปบ่ค่ะ
สวนกันบ่รถเรียนออกไปเมื่อกี้
บ่สวนค่ะ แต่ว่าลูกเพิ่งขายไปเนาะตัวผู้เนาะค่ะ
ครับลูกตัวผู้
นี่เด้อพี่น้อง อันนมซีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
รับประกันขาถกขาถอนนะคะ
ขาถกถอนบ่มี
ค่ะ แต่ว่าสีแดงเข้มดีเนาะโอ้สีงามอยู่ค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องลูกเพิ่นเพิ่งแยกไปเนาะเพิ่นเพิ่งเอาลูกออกไปว่างหันนี่หมาดๆเลยว่าซั่นค่ะ ราคาต่อรองได้คือกันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ ผู้ใดสนใจกะมาเบิ่งเอาได้นะคะ หรือว่าโทรมาเบอร์พ่อสารเบอร์นะคะ
089
089ค่ะ
5210
5210
793
793พ่อสารนะคะบ้านนาเรียงตำบลนางามอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ พี่น้องผู้ใดกำลังหางัวโครงสร้างใหญ่ๆอยู่กะมีค่ะ แม่สาวกะมีนะคะ มีหลายราคาให้เลือก หลายรูปแบบให้เลือกเลย ผู้ใดสนใจสเปคใด มาเบิ่งเอาได้นะคะ โทรเข้ามาก่อนก็ได้เด้อพี่น้อง ตัวนี้อยากขายบ่ค่ะพ่อ
ผมเพิ่นว่าบ่ทันได้ขาย
อ๋อ ตัวนี้ก็บ่ทันได้ขายเนาะค่ะ
แม่ลูก
ที่ว่าสิขายนี่สามโตเนาะค่ะ
สามตัว
ค่ะ พี่น้องมาเบิ่งเอาได้นะคะ นี่ก็เป็นฟาร์มเพิ่นเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้น้องป๊อบก็ฝากเอาไว้ส่ำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องป๊อบแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ